สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ชุมพร เอ้ย อยู่ที่ชุมแสงนะครับผม วันนี้เรามาที่ชุมแสงกัน ชุมแสงเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีมุมถ่ายรูปเก๋ๆสวยมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายรูปที่ชุมแสงกันไปเลย จะไปไหนที่ไหนบ้าง
วันนี้ ไปกิน
ไปไหนอีก
เพราะว่าดูรีวิวมาเยอะมากของกินเยอะมากที่นี่ แล้วก็ว่าจะมาถ่ายรูป เอาโทนใหม่ๆบ้าง ให้ป๊าป๊าสอนถ่าย
ไปนี่ไหม เขาเรียกว่าชุมแสงอาร์ตแกลเลอรี่
เออข้างในนั้น โอเคไปค่ะ
ไป นี่ทางรถไฟก็สวยนะ มาถ่ายกันได้แต่ว่ารอเย็นๆนิดนึงให้แสงมัน soft หน่อยมันจะสวยมากเลย นี่เห็นพ็อปสวยๆก็ต้อง
ความฝันในวัยเด็กเกิดขึ้น
จับถ่ายนิดหน่อย
เป็นพิตตี้
ลองโพสสิคะ นี่ที่นี่ทาสีบ้านช่องตึกราม บ้านช่องนะครับ สวยงามนะครับ เห็นพ็อปสวยๆก็ขอยืมพี่เขาถ่ายหน่อยนะครับ เก๋ไก๋สไลเดอร์
โน มากับที่ใช้นะ
พี่เขาบอกทำไม
แต่อันนี้เป็น ที่ถูกใช้ ทำได้แล้ว เลยนี้มันละลายดีมากเลยอะ หลังจากเราเดินมาพักนึงแล้วนะคะเราก็มาเจอป้ายแล้ว
แสดงว่าเรามาชุมแสงถูกต้องแล้ว
เรามาถูกที่แล้ว
เราไม่ใช่ไปชุมทางนะ นี่เจอกำแพงสวยนะ เจอกำแพงเก่าสวยๆนะ ก็หา texture มันหามุมมัน ก็ได้ภาพสวยๆนะครับผม ลองดูนะครับ
เจอบ้านสามีแล้ว พี่ชัยอยู่ไหนนะ
อันนี้คือบ้านเรนูเหรอ
บ้านไม่ย้อยไง มันมีหลายมิติมากเลยมันมีทั้ง art มีทั้งแบบสีเยอะๆอ่ะแล้วก็ ไม่มีสีเลยตัดกับสีเลยอ่ะ มันก็เลยได้ภาพแบบหลายโทนมากเลย มีมือถือ
เออ อันนี้คือ mobile of mobile ทีหนึ่ง
เอา mobile นี่ไง mobile ของจริง
เอา mobile มาทำ mobile วันนี้คนน้อยเนาะ
ไม่มีคน
เออเรียกว่าไม่มีคนเลยเหรอ ความเป็นมาชุมแสงนี่ เป็นชุมชนเก่าที่มีมากว่า เฮ้ยเป็นร้อยป่ะหรือว่า40
เขาบอกว่า100
มีเป็น100 ปีแล้วนะครับ มีเก้าอี้ตัดผมเก่านะ ใครทันบ้าง อันนี้เป็นมุม อาร์ตแกลเลอรี่นะครับสวยงาม เป่าบุญจิ้น ไม่ใช่เป่าธรรมดาแต่คือเป่าบุญจิ้น
ท่านเปา เปาย่อมาจากเปาวุ้นจิ้นใช่ไหม
โบ๊ทบีท
ถ้าเปาวุ้นจิ้นถ้าเปามาจากเปาวุ้นจิ้นงั้นโบ๊ทก็บีทก็มาจากโบ๊ทนะ จักรยานเฮียเจมส์ปะเนี่ย
ทำอะไรคะ
ไอ้น้ำ
หมูอันนี้ร้านชื่อร้านอะไรครับ
หมูหวานป้าเชอรี่ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อของชุมแสงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูสิว้าว โอ้
เอานะ
ลองกินเลย <laughs> กินนะอร่อยอร่อยจริง หวานแบบไม่หวานเยอะครับ
เราใช้น้ำตาลโตนดค่ะ
อืม
อยู่ที่น้ำตาลโตนดของตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสง
อ๋อ โอ้อร่อยนี่ หมูหวานหมูสวรรค์ป้าเชอรี่นะครับ ใครมา ชุมแสงก็แวะมานะห้ามพลาดนะครับอร่อยมากคุณป้าใจดีด้วย
อันนี้คือตอกที่แคบที่สุดในชุมแสง ด้านนี้คือตลาดนายสบู่
อืม
ไม้หมอนก็ยังสภาพเดิม ในสุดมีบ้านที่ยังมีคนพักอาศัยอยู่อีกหนึ่งหลัง
โอ้
ในซอยนี้อยู่กันมาประมาณ 80 ปีขึ้นไป ทองแล้วก็โรงงานทำทองเองที่นี่ ชื่อร้านทองแม่ยวนค่ะ
อืม
หน้าต่างยังเป็นไม้อยู่
สวยครับ
ค่ะ
อ๋อทำเป็นไม้
หลังจากเราไปได้หมูหวาน เอ้ย หมูสวรรค์ของป้าเชอรี่มาแล้วนะคะ คุณป้าใจดีมากตามรีวิวที่บอกว่าพูดดีมาก ให้ที่กินมาอีกนะคะ อันนี้คือที่ปักหมุดทั้งหมดนะคะ ในชุมแสงว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
เยอะมาก
ดูแล้วว่าจะกินอะไรนะคะ ไปหาร้านกาแฟก่อนป๊าป๊า ตามแผนที่ป้าเชอรี่บอก อันนี้อร่อย แล้วเมนูถูกมาก ราดหน้าเตาถ่าน หอมมาก หอมจนต้องเดินเข้ามา
นี่ กินอย่างนี้เลย อืม อร่อยมาก
เยี่ยม
นี่มันตอกไม้ที่คุณลุงบอกเมื่อกี้นะครับ
อันนี้แล้วเล้าไก่เปล่า
ไหน
ต่อเรโนแล้วค่ะเรากำลังจะเดินข้ามต่อ
ระวังบันไดนะ
บรรยากาศ ดีมากเลยอ่ะ
ได้ feel เนาะ
รถสไลด์ยังมีอยู่เลยนะ
ที่ ตลาดเก่าชุมแสง ไปเราจะไปหาแม่ย้อยกัน
เจอแม่ยอยแล้ว
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ว้าว บรรยากาศยามเย็นสวยงามสงบนะครับ ใครมาชุมแสงก็แวะมาไหว้ พระตากสินกันได้นะครับ นี้อยู่ที่สะพานหิรัญนฤมิตนะครับ เป็นแลนด์มาร์คของชุมแสงนะครับ
เป็นท่าน้ำของแบบตลาดอะค่ะ แถวๆนี้มันก็จะเป็นตลาดเป็นชุมชนหมดเลย ตอนเช้าแสงน่าจะสวย สนุกจัง
โอเค วันนี้ก็ เที่ยวชุมแสง
3ชั่วโมงเต็มๆ
เสร็จแล้วสนุกมากนะครับ ที่นี่เป็นเมือง slow life นะ แล้วก็ มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเพียบเลย เพื่อนๆมาก็ มาเดินกันเถอะ มานครสวรรค์ก็แวะมาชุมแสงนะครับ เพราะว่า คือบ้านเมืองเขาสวยงามอ่ะ มีความโบราณ ความ antique ความเก่าเนาะของกินอร่อย มุมสวยๆเพียบ ยังไงก็มาเดินกันนะครับ โอเค ไปก่อน เจอกัน
บ๊ายบาย